สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูนูมาในเฟซนะคะ เปิดเพลงไปด้วยนะคะเสียงดังหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูนูจะมามาร์กหน้าแล้วก็คุยความรู้ไปด้วยนะคะ
ความมั่งคั่งเริ่มที่กตัญญู
ใครที่ ว่างตอนนี้ก็เข้ามาดูครูนูได้นะคะ <laughs> ลิ้นพันกันแล้ว เดี๋ยวหาตัวเองก่อนนะคะวันนี้นะคะครูนูจะพาทุกๆคนมามาร์กหน้านะคะ นี่เลยนะคะ น้องมาร์กทองคำนะคะตัวนี้นะคะเป็นทองคำนะคะ 24K นะคะ Super Rich Mask เนาะเดี๋ยวครูนูจะพาทุกๆคนนะคะมามาร์กหน้าแล้วเราก็ คุยความรู้ไปด้วยกันนะคะวันนี้ครูนูมาในหัวข้อนะคะจากอดีตแรงงานไทยในไต้หวัน 12 ปีเต็มนะคะ แล้ววันนี้นะคะพลิกผันชีวิตนะคะมาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจออนไลน์แฟรนไชส์ ริชเชส โกล นะคะ เดี๋ยวครูนูต้องดูตัวเองก่อนนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะช่วยครูนูแชร์ออกไปได้เลยนะคะช่วงนี้นะคะรู้สึกว่าพี่มาร์กเนี่ยจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะก็เลยแบบ อาจจะรวนเลนะคะเวลาที่คนเข้ามาบางครั้งเราก็ไม่เห็นคอมเมนต์นะคะหรือว่าบางครั้งแม้กระทั่งเราไปคอมเมนต์คนอื่น เขาก็ไม่เห็นอะไรแบบนี้นะคะฉะนั้นแล้วใครที่เข้ามาแล้วนะคะ เสียงเพลงดังหรือเปล่า ช่วยครูนูแชร์ออกไปได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันค่ะว่าทำไมครูนูบอกว่าชีวิตเก่าไม่เอาแล้วนะคะเพราะมัน ใครเข้ามาแล้วทักทายครูนูได้นะคะวันนี้ครูนู อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจะมามาร์กหน้า แล้วก็แบ่งปันความรู้ด้วยนะคะครูนูยังไม่เห็นตัวเองเลยใครเข้ามาแล้วไม่รู้ได้ คอมเมนต์หรือเปล่าคะ เสียงเพลงดังหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะครูนูขอดูตัวเองก่อน <laughs> มันไม่รู้ว่ามันเสียงดังหรือเปล่าเนาะ ทำเพลงไปด้วยนะคะจริงๆรู้หรือเปล่าครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบร้องเพลงมากนะคะเสียงนี่เพราะไม่เพราะไม่รู้แหละเราชอบไปก่อน มาแล้วนะคะใครเข้ามาไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะคะใครเข้ามาแล้วเดี๋ยวทักทายครูนูได้นะคะครูนูขอโทรศัพท์เครื่องนี้สัญญาณชัดเจนดีหรือเปล่าคะ วันนี้เรามามาร์กหน้ากันเนาะวันนี้ครูนูทำหลังคาใหม่ด้วยนะคะก็เลยพอดีอาบน้ำนะคะเปลี่ยนสีหลังคาใหม่เดี๋ยวเรามามาร์กหน้ากันเนาะ มาร์กหน้าด้วยแล้วก็คุยกันไปด้วยนะคะถึงว่าวันนี้นะคะชีวิตของเราแต่ละคนนะคะผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะและทีเนี้ย ชีวิตจริงของเราอะ เราแบบสวัสดีค่ะน้องอองคิดถึงนะคะ พี่นูเห็นน้องอองนะทักทายพี่นูได้จ้า น้องอองตอนนี้นะพี่นูมาทำงานออนไลน์คิดถึงน้องอองนะคะ น้องอองทักทายพี่นูได้นะพี่นูจะพาทุกคนมามาร์กหน้านะคะนี่ มาร์คทองคำนะคะ เดี๋ยว ในซองนี้นะคะเอายังไม่ได้บอกอะไรเลยในซองเนี่ยน้ำมาร์กนะคะเยอะมากนะคะก่อนที่เราจะมาร์กเราก็สามารถที่จะ นวลละอองพี่คิดถึงน้องนวลละอองมากเลยเนาะตอนที่เราเป็นแคชเชียร์อยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิคุณนูเคยไปเป็นแคชเชียร์ที่เดอะมอลล์บางกะปิด้วยนะคะทุกคน แต่ว่างานหลักคุณนูนี่ก็คือเป็นพนักงานโรงงานนะคะทั้งเมืองไทยแล้วก็ที่ไต้หวันนะคะ ใครเข้ามาน้องอองทักทายพี่นูได้จ้าตอนนี้พี่นูมาเป็นครูแล้วนะ <laughs> เป็นครูออนไลน์นะคะเดี๋ยว ทีนี้แล้วเราก็จะมาร์กหน้าเนาะน้องอองสนใจมาร์กทักพี่นูได้นะคะ คิดถึงน้องอองคิดถึงน้องแมมคิดถึงทุกคนเลยเนาะเพราะว่าทุกคนอ่ะ คิดถึงพี่นูเช่นกันใช่ไหมเพราะว่าพี่นูเวลาที่ไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรัก <laughs> ใครบอกสวัสดีค่ะโค้ชอ้อยวันนี้ครูนู จะมาเล่าเกี่ยวกับชีวิต ของเราเนาะไม่ว่าใครก็ตามที่เคยมีประสบการณ์ชีวิตมานะคะรู้หรือเปล่าว่า เราอ่ะเคยทำงานหนักทำงานเหนื่อยมามากขนาดไหนนะคะแต่วันนี้หลายคนอ่ะรู้สึกว่าการที่จะมาทำงานหรือว่ามาเริ่มต้นออนไลน์นะคะขอบคุณค่ะ โค้ชอ้อยเดี๋ยวครูนูนะคะหน้าใสเพราะว่าครูนูนี่แหละนี่ครูนูเริ่มต้นใช้นี่ได้2 เดือนแล้วค่ะ2 เดือนกว่าแล้วนะคะ ครูนูเป็นคนหนึ่งที่ทำงานหนักทำงานเหนื่อยมามากมากเลยค่ะโค้ชอ้อยและครูนูก็ไม่เคยดูแลตัวเองนะคะมันเป็นอะไรที่โชคดีมากที่ครูนูเข้ามาอยู่ในแบรนด์ริชเชสนะคะก็เห็นแต่มีคนสวยๆเราก็อยากสวยเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะดร.ฝ้ายขอบคุณมากเลยนะคะนี่ครูนูก็จะมามาร์กหน้าตั้งแต่ใช้มาก็ไม่เคยมามาร์กโชว์นะคะ เดี๋ยวเรามามาร์ก ตอนนี้หน้าจากหน้าเหลี่ยมๆก็จะเริ่มมี shape แล้วเนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะโค้ชอ้อยคิดถึงโค้ชอ้อยนะคะช่วงนี้ มามาร์กหน้ากันก่อนแรกๆใช้นะคะใช้ เขาจะนุ่มมากเลยค่ะน้อง มาร์กทองคำนะคะบางคนใช้ไม่เป็นก็ฉีกนะคะคุณนูก็เคยเป็นค่ะแรกๆใช้ดึงขึ้นมาแล้วเขาก็ฉีกเลยนะคะ ใช้แล้วเย็นสบายมากๆเลยค่ะนี่ วันนี้นะคะ ดร.ฝ้ายคนสวยนะคะ หุ่นก็ดีดีคุณนูอ่ะอยากสวยก็เลยแล้วอยากสวยนะคะเคยมีความคิดไว้ว่าฉันก็อยากสวยฉัน ไปไปมาเขาก็ให้ส่งให้คุณนูนะคะเขาอยู่แบรนด์ริชเชสเขารู้ว่าริชเชสต้องทำให้คุณนูสวยขึ้นมาแน่นอน สวยค่ะเสียงเพราะน่าฟัง <coughs> ขอบคุณค่ะดร.ฝ้ายคุณฝ้ายสวยมาก ต้องว่าน้องดร.น้องฝ้ายเนาะ ตรงคางนี้คุณนูก็จะฉีกนะคะเพราะว่าคางคุณนูยังไม่ยาว มาร์คทองคำใช่ค่ะเนาะใช้ดีจริงๆเลยถ้าเป็นมาร์กกระดาษนะคะทุกคนรู้หรือเปล่าว่าคุณน่ะ เวลามาร์กแบบนี้คุณไม่สามารถที่จะไปทำอะไรได้เลยนะคะได้แต่นอนนะแต่ว่ามาร์กทองคำนี้นะคะพอเรามาร์กแล้วเดี๋ยว3 นาทีนะคะให้เขารัดตัวแล้วคุณก็สามารถไปทำอะไรก็ได้ไปเซเว่นก็ได้นะคะแต่บ้านคุณนัว มีแต่ทุ่งนาก็จะไปใต้เขียดเนาะ <laughs> มาร์กแล้วไปใต้เขียด ขอบคุณค่ะน้องอองคิดถึงคิดถึงตอนนี้น้องออง อยู่ที่ไหนเอ่ยทำงานเซเว่นเหมือนเดิมไหมหรือว่าทำงานที่ไหนแล้ว นี่นะคะเห็นไหมโคตรโชคดีเลยนะคะน้องอองกับครูนูเคยเป็นแคชเชียร์อยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิได้มาเจอกันเห็นไหมถ้าไม่มี Facebook ครูนูกับน้องอองก็คงไม่ได้เจอกันอีกเนาะฉะนั้นแล้วโคตรโชคดีเลยที่ได้มาอยู่บนโลกออนไลน์ได้เจอเพื่อนเก่าๆคิดถึงใครเราก็ได้เจอนะคะวันนี้นะคะครูนู เป็นคนหนึ่งนะคะที่ไม่เคยแบบอยู่บ้านนะคะคือว่าเหมือนว่าครูนูเรียนจบม.3 ครูนูก็มีความคิดว่าฉันอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นตั้งแต่ครูนูอยู่จบม.3 แล้วนะคะเรียน เสริมสวยค่ะอ๋อน้องอองน้องอองก็สวยอยู่แล้วเนาะ เป็นคนเปิดร้านตอนนี้น้องอองเปิดร้านหรือยัง คิดถึงนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าเราได้เจอกันนะน้องอองเนาะ ค่ะและฉะนั้นเนาะวันนี้คุณนูก็จะมาเล่านะคะว่าทำไมคุณนูบอกว่าชีวิตเก่าคุณนูไม่เอาแล้วตอนที่คุณนูนะคะเรียนจบม.3 คุณนูก็มีความคิดว่าฉันอยากจะ ทำไปเรียนอะไรก็ได้ที่ทำงานได้เงินเยอะๆใช่ไหมคะเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่า เราเห็นพ่อแม่เราเป็นชาวไร่ชาวนาเนาะแล้วทีนี้เราก็ เห็นอยู่อย่างนั้นไม่เคยมีใครที่จะไปทำข้าราชการหรือว่าทำอะไรก็มีแต่ชาวไร่ชาวนาแบบนี้นะคะแต่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นพอคุณนูเรียนจบนะคะจริงตั้งแต่จะจบป.6 แล้วพ่อบอกว่าไม่อยากให้เรียนแต่เรามีความฝันใฝ่ฝันว่าอยากเรียนให้สูงเพื่อที่จะไปทำงานมีเงินเดือนให้พ่อให้แม่แบบนี้นะคะพอจบป.6 ก็เรียนต่อม.3 จบม.3 แล้วก็ไปเรียนต่อที่อื่นต่างจังหวัดคุณนูอยู่พะเยานะคะไปเรียนต่อลำปางอีกแล้วก็ไปเรียนต่อเชียงใหม่อีกแบบนี้นะคะเห็นไหมเรียนจบปวสบัญชีนะคะทีนี้จบมาแล้วอ้าวฉันจะไปทำอะไรต่อ จบบัญชีแต่ไม่ได้ไปทำงานบัญชีเลยค่ะก่อนที่จะไปเป็นแคชเชียร์อยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะ ไปทำงานเป็นพนักงานโรงงานค่ะเป็นแรงงานพนักงานโรงงานอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมลำพูนนะคะก็เป็นพนักงานโรงงานมาตลอดเลยมันเลยทำให้คุณนูเป็นคนหนึ่งที่ชิน เป็น comfort zone นะคะว่าคุณนู เหมาะสมนะคะคือมันเป็นจิตใต้สำนึกของเราบอกว่าเราเหมาะสมกับการเป็นพนักงานโรงงานแล้วอะไรแบบนี้นะคะคุณนูยังไม่ได้แชร์เองเลยใครอยู่ตรงนี้ช่วยคุณนูแชร์ด้วยนะคะ My name ซิริมา <laughs> ซิริมาคือใครคะ ขอบคุณนะคะมาดามฝ้ายมาดามฝ้ายอีกแล้วหาว่ามาดามฝ้ายด็อกเตอร์ฝ้ายนะคะเดี๋ยวครูนูขอแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะพอครูนูทำงานโรงงานอยู่ที่นิคมลำพูน5 ปีครูนูก็ คลอดลูกนะคะคลอดลูกได้6 เดือนทั้งที่จริงๆแล้วการทำงานโรงงานมันเหนื่อยมากๆเลยค่ะครูนูไม่มีความสุขเลยเนาะทำงานหนักเงินเดือนก็ได้น้อยตอนนั้นได้เงินเดือนไม่ได้เป็นเงินเดือนเราได้เป็นรายวัน150 กว่าบาทเองค่ะ ได้เงินแล้วเราก็มีความสุขพอเราคลอดลูกนะคะคุณหนูก็ลานะคะแล้วก็มีความรู้สึกอุ้ยฉันมีลูกแล้วฉันจะต้องทำอะไรฉันจะเอาเงินเดือนแค่นี้เหรอเลี้ยงลูกอะไรแบบนี้คุณหนูก็เลยมีความคิดความใฝ่ฝันว่าฉันอยากจะทำอะไรที่มีเงินเดือนแล้วทีนี้ทางบ้านคุณหนูก็มีคนไปนอกแบบนี้แล้วคนอื่นก็บอกว่าถ้าอยากรวยเธอก็ต้องไปเมืองนอกคุณหนูก็เลยไปสอบไปไต้หวันค่ะไปเป็นแรงงานไทยในไต้หวันแล้วก็ได้ไปสมใจนะคะไปทำงานเป็นแรงงานในไทยในไต้หวัน ทำงานหนักมากค่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่าหนักแค่ไหนฉันก็ลุยฉันก็สู้นะคะเพราะตอนนั้นเราไม่เคยรู้เลยว่าชีวิตของเราเกิดมาเพื่อเลือกชีวิตที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะ แล้วทีนี้ครูนูก็ ไปทำงานที่ไต้หวันโรงงานแรกนะคะ3 ปีแรกที่ครูนูไปไต้หวันนะคะสวัสดีค่ะเภสัชเอลขอบคุณมากเลยนะคะแชร์ไปแล้วขอบคุณค่ะมาดามฝ้ายเอามาดามฝ้ายอีกแล้วดร.ฝ้ายขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะเภสัชเอลเนาะฉะนั้นวันนี้นะคะ คุณเคยทำงานอะไรไหมก็ตามจิตของคุณมันก็จะจำอยู่อย่างนั้นว่าคุณคู่ควรกับสิ่งนั้นคุณคู่ควรกับสิ่งนี้นะคะแต่วันนี้พอคุณนูได้ไปทำงานที่ไต้หวัน3 ปีคุณนูก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยแต่คุณนูก็ทำค่ะพอเราได้ไปทำในส่วนนั้นแล้วคุณนูกลับมาเมืองไทยนะคะแท็กแรกใช่ค่ะเภสัชเอียวตอนนี้นะคะคุณนูมามาร์กหน้าทองคำตรงนี้มันยังไม่ค่อยติด <laughs> 3 ปีกลับมาเมืองไทยนั่นแหละค่ะคุณนูเลย คิดว่าฉันจะไปทำงานอะไรต่อเห็นไหมคะเราคิดแต่อย่างเดียวว่าฉันจะไปทำงานโรงงานอะไรอีกเหมือนกับว่าเราอยู่ใน comfort zone เดิมๆนะคะคุณนูก็เลยมีความคิดแต่อย่างเดียวว่าฉันคู่ควรกับการทำงานเป็นพนักงานโรงงานเท่านั้นทั้งๆที่จริงๆแล้วเราจบบัญชีมาแต่มันเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างดึงคุณนูไปให้ไปเป็นแคชเชียร์ไปเป็นแคชเชียร์อยู่ที่ สุขาภิบาล3 S&P นะคะ S&P สุขาภิบาล3นะคะเหนื่อยยังไงให้มีความสุขใช่ค่ะเหนื่อยยังไงให้มีความสุขเนาะตอนนั้นน่ะไม่รู้หรอกว่าเหนื่อยเหนื่อยแต่ไม่มีความสุขแต่ก็ทำทำทำลุยลุยลุยสู้สู้สู้แบบนี้นะคะไปทำงานเป็นพนักงาน เป็นแคชเชียร์อยู่ที่สุขาภิบาล3ได้5 วันค่ะมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับฉันเลยเขาดู perfect กันจังเลย แล้วมันไม่ใช่สังคมของฉันสังคมของฉันคือการเป็นพนักงานโรงงานนะคะและทีนี้ก็ทำงานเป็นพนักงานโรงงานทำงานเป็นพนักงานแคชเชียร์ได้5 วันที่ S&P ทีนี้ก็เลยไป ออกซะนะคะคือมีความรู้สึกมันไม่ใช่สำหรับฉันพอได้ออกก็ด้านเหมือนอะไรไม่รู้ดึงมาอีกก็ไปเป็นแคชเชียร์อยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะแล้วก็ได้เจอน้องอองนี่แหละค่ะไปเป็นพนักงานไปเป็นแคชเชียร์พอใกล้จะได้ทดลองงานแล้วนะคะคุณนูก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับฉันแล้วฉันมีความรู้สึกว่ามันดูฉันไม่คู่ควรแบบนี้ค่ะ เรารู้สึกว่าเราไม่คู่ควรกับสถานที่แห่งนั้นเรามีความรู้สึกว่าเราดูต่ำต้อยอะไรแบบนี้คือตัวเล็กตัวน้อยอ่ะ <laughs> คุณหนูก็เลยมีความรู้สึกพอจะได้ผ่านทดลองงานนะคะจากแคชเชียร์เดอะมอลล์บางกะปิคุณหนูก็ออกซะลาออกไปเลยแล้วก็ไปสมัครไปไต้หวันอีกรอบนึงทีนี้พอไปไต้หวันคุณหนูก็ไปอยู่ที่นั่นถึง9ปีเลยค่ะโรงงานที่คุณหนูเพิ่งจะกลับมาเมื่อ2ปีที่แล้วนะคะทีนี้คุณหนูบอกได้เลยค่ะว่าจริงๆแล้วการที่เราไปเป็นพนักงานโรงงานไปเป็นแรงงานไทยที่ไหนก็ตามนะคะมันทำให้เรารู้สึกว่าที่เราไม่ได้อยากไม่อยากอยู่บ้านนะเพราะเราวิ่งไล่ล่าตามหาเงินค่ะเราวิ่งไล่ล่าหาความสำเร็จตลอดทั้งชีวิตเลยนะคะแต่ในวันนี้เรามาเจอโลกออนไลน์คุณหนูมีความรู้สึกทำไมโคตรโชคดีแบบนี้นะคะเราได้มาเจอสิ่งที่เราตามหาโดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปที่ไหนไกลถ้าวันนี้ครูนูไม่รู้จักโลกออนไลน์ครูนูก็จะมีแต่ความคิดเดิมๆว่าฉันจะไปประเทศไหนต่อฉันจะไปเป็นแรงงานไทยไปทำงานประเทศใดดีแบบนี้นะคะเพราะว่าครูนูได้อยู่ในกลุ่มที่เป็นแรงงานไทยครูนูก็คอยสอบถามเขาเสมอว่ามาทำงานที่นี่กี่ปีแล้วบางคนนะคะมาไปทำงานตั้งแต่ตัวเองอะลูกตัวน้อยๆจนตอนนี้เป็นหลานเป็นเหลนเป็นโหลนแล้วอ่ะคือว่าชีวิตเราเวลาที่เราอยู่ในกลุ่มคนยังไงเราก็จะเป็นแบบนั้นนะคะเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราถึงแม้เราได้กลับมาบ้านแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราจะกลับไปอีกได้ยังไงเราจะไปใช้แรงงานได้อีกยังไงนะคะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า ตอนนี้ยุคนี้มันเป็นอะไรที่โคตรโชคดีที่ทุกคนได้มาเจอโลกออนไลน์คุณไม่ต้องไปวิ่งไล่ล่าตามหาความสำเร็จอยู่อีกแล้ว เพราะคนสำเร็จนะคะออกมาสอนคุณออกมาเทรนคุณทุกสิ่งทุกอย่างค่ะและความที่คุณทำงานเหนื่อยทำงานหนักคุณรับไปหมดเลยเหมือนคุณนูนี่แหละทำงานที่คุณนูไปทำงานโรงงานที่2นะคะที่อยู่ ถึง9ปีนะคะคุณนูทำงานตั้งแต่ ตี 3ของวันนี้เนาะแล้วคุณนูก็เลิกอีกทีตี 2ที่ดูนอนแค่ชั่วโมงเดียวคุณนูยังทำได้และวันนั้นรู้หรือเปล่าคุณนูได้เบี้ยขยัน50 บาทคุณนูก็ทำค่ะ เพราะคุณนูคิดว่ายังไงฉันก็ต้องทำเพราะฉันตัดสินใจได้ลงมือทำแล้วฉันตัดสินใจที่จะไปแล้วนะคะมันไม่สามารถที่จะถอยหลังกลับมาได้นะคะฉะนั้นแล้ววันนี้รู้ไว้เลยค่ะว่าถึงแม้วันนี้คุณทำงานอะไรก็ตามคุณมีอาชีพอะไรก็ตามนะคะคุณอย่าคิดว่าการเหนื่อยการหนักคุณต้องรับไว้หมดคนเดียวนะคะเพราะตอนนี้ยุคออนไลน์นะคะมีคนที่เขาสำเร็จมากมายเขามาสอนเขามาบอกเขามาส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคุณตลอดเวลานะคะคุณจงเชื่อเขาเพราะคนสำเร็จอย่างครูนูวันนี้ครูนูได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มคนสำเร็จอย่างดร.ฝ้ายนะคะอย่างโค้ชโออย่าง แม่รุ้งเนาะทุกคนคือคนสำเร็จทุกคนมีหัวใจเดียวกันเลยได้มาเจอกันและการที่เราได้ตัดสินใจว่าเราเห็นช่องทางโอกาสดีๆอ่ะเราไม่มีเวลาแล้วที่จะเอาชีวิตของเราไปทำอะไรแบบเดิมๆความเหนื่อยความหนักนั้นนะคะเราจงปลดปล่อยให้กับจักรวาลเนาะเหมือนกับว่าทำแต่เรื่องสบายๆนะคะเพราะทุกวันนี้นะคะมันสามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้โดยการที่ทำตามคำสอนของคนสำเร็จค่ะ ค่ะฉะนั้นแล้วเนาะรู้ไว้เลยนะคะว่าเหนื่อยๆหนักๆคุณสามารถที่จะผลักให้คนอื่นทำหรือว่าให้จักรวาลทำเนาะเหมือนกับว่าเราไม่ต้องรับใบหมดนะคะชีวิตของเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานหนักอย่างเดียวนะคะอย่างครูนูเองถ้าไม่ได้มาเจอโลกออนไลน์นะคะครูนูก็จะมีความรู้สึกว่าชีวิตของฉันมันจะต้องเหนื่อยต้องหนักแบบนี้อีกนานเท่าไหร่นะคะขอบคุณมากค่ะโค้ชโอวันนี้มาหน้าทองเลยนะคะ <laughs> มาแบ่งปันประสบการณ์นะคะฉะนั้นรู้ไว้เลยว่าถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ได้เจอครูนูนะคะหรือว่าได้เจอคนสำเร็จมากมายบนออนไลน์แต่คุณเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าครูนูมีชีวิตเหมือนเดียวกันกับฉันนะเอ๊ะครูนูก็ทำงานเหนื่อยทำงานหนักมาทั้งชีวิตแต่วันนี้ทำไมรู้สึกว่าครูนูโคตรเก่งจังเลยนะคะอย่างครูนูเองขึ้นมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายเพราะว่าเรารู้ว่าชีวิตที่เหนื่อยที่หนักมาตลอดนั้นนะคะมันไม่ได้ทำให้เราได้มีความสุขอย่างแท้จริงนะคะขอบคุณมากค่ะโค้ชที่ช่วยครูนูแชร์นะคะมันทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราเหนื่อยการที่เราหนักเราจะไม่มีเวลาที่จะมาเรียนรู้เลยไม่ว่าใครจะป้อนข้อมูลดีๆป้อนโอกาสดีๆมาให้กับเราเราจะไม่ยอมรับมันเลยเพราะเราไม่มีพลังกายไม่มีพลังใจนะคะที่จะทำในสิ่งนั้นค่ะฮายน้องเอนิววันนี้มามาร์กหน้าเหมือนน้องเอนิวเลยพอดี ครูพี่นูทำหลังคาใหม่นะคะเพิ่งสระ <laughs> ขอบคุณค่ะน้องเอนิวฉะนั้นแล้ววันนี้ครูพี่นูมาแบ่งปันประสบการณ์จากการไปใช้แรงงานที่ไต้หวันถึง12ปีนะคะมันทำให้เหนื่อยหนักทั้งกายทั้งใจครูนูเนี่ยนะคะแบบผอมบางครั้งเหมือนกับว่าตัวเองอะเหลือแต่หัว <laughs> เหลือแต่หัวแล้วแบบโทรมมากๆเลยนะคะเพราะว่าทำงานตี 3วันนี้สมมติว่า ทำงานตี 3สมมติว่าวันนี้ตื่นตี 3ไปทำงานแล้วอีกทีก็คือนอนตอนตี 2ของอีกวันที่ดูก็นอนแค่ชั่วโมงเดียวเนาะมันเป็นไปได้ยังไงนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีเจ้าพี่แมว <laughs> ขอบคุณค่ะน้องเอนิวเนาะนั่นแหละเวลาที่เราทำงานเหนื่อยทำงานหนัก เรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้ทำให้เรามีชีวิตที่ดีชีวิตที่มั่นคงได้เลยเพราะวิธีการทั้งหมดที่เราทำมันไม่สามารถที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เลยถึงแม้เราจะรู้สึกว่าการไปทำงานเมืองนอกทำงานประเทศไหนก็ตามหลายๆคนรู้ว่าเวลาที่เราไปทำงานต่างประเทศเราก็จะได้เงินเดือนเยอะเยอะแต่ว่าคุณก็ไม่ได้มีความสุขหรอกเพราะหัวใจของคุณมันอยู่ที่ครอบครัวคุณมันอยู่ที่บ้านนะคะฉะนั้นแล้ววันนี้รู้ไว้เลยไม่ว่าตอนนี้คุณเป็นใครนะคะคุณอาจจะเป็นแรงงานไทยในไต้หวันเหมือนคุณนูหรือว่าแรงงานไทยในต่างประเทศหรือว่าเป็นแรงงานไทยที่ทำงานอยู่เมืองไทยก็ตามนะคะยิ่งตอนนี้ยุคนี้เนาะมันเป็นยุคของโควิดด้วยนะคะมันทำให้หลายๆคนหมดพลังกายหมดพลังใจนะคะและพอเราหมดพลังกายเราหมดพลังใจเราจะมีความรู้สึกว่าเราก็ จะต้องมาเหน็ดเหนื่อยกายเหน็ดเหนื่อยใจที่จะคิดว่าเอ๊ะชีวิตของเรามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะแต่พอเรามาเห็นคนที่เขาเจอโอกาสดีๆมาแบ่งปันโอกาสเหมือนครูนูเหมือนน้องเอนิวเหมือน ดรฝ้ายนะคะเหมือนโค้ชโอนะคะหรือเหมือนเภสัชเอียวเหมือนพี่แมวได้ส่งต่อโอกาสให้กับคุณบางครั้งเวลาที่คุณเหนื่อยกายคุณเหนื่อยใจคุณก็จะไม่ยอมรับโอกาสทองนี้เลยค่ะฉะนั้นวันนี้รู้ไว้เลยนะคะว่าชีวิตของคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเหนื่อยเพื่อหนักและรับเอาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพราะคุณนูเคยเป็นคนคนนั้นค่ะคิดว่าชีวิตของฉันมันต้องเหนื่อยต้องหนักแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่โคตรโชคดีค่ะที่ได้มาเจอโลกออนไลน์และได้มาเจอ ริชเชสโกร นะคะวันนี้ครูนูบอกได้เลยค่ะว่าครูนูเองนะคะไม่เอาแล้วนะคะชีวิตเก่าเพราะว่ามันเหนื่อยมันหนักมากค่ะครูนูขอเลือกงานสบาย จริงๆมันไม่ได้ว่างานสบายนะคะทุกคนไม่ว่าจะอะไรก็ตามกว่าที่เราจะสำเร็จอะ เราต้องฝึกฝนมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังค่ะไม่ใช่ว่าอยู่สบายสบายชิวๆไม่ต้องทำอะไรแล้วก็จะสำเร็จยิ่งใหญ่นะคะเพราะคนสำเร็จทุกคนไม่ว่าจะในโลกออฟไลน์โลกออนไลน์นะคะสวัสดีค่ะมาดามพรขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูใช่ค่ะต่อไปนี้เราไม่เหนื่อยแล้วเราทำงานทำทั้งโลกภายในทำทั้งโลกภายนอกแต่การที่ครูนูไปใช้แรงงานไทยที่ไต้หวันครูนูไม่ได้ใช้แรงใจเลยค่ะครูนูใช้แต่แรงกายก็มีแรงใจมีบางครั้งที่เราเหนื่อยเราก็คิดถึงหน้าลูกหน้าพ่อหน้าแม่อะไรแบบนี้เนาะแต่พอเรามาทำงานออนไลน์เรารู้สึกว่ามันมีแบบ ครูอ่ะมีโค้ชอ่ะมี mentor มีแม่รุ้งเป็น mentor มาสอนเรื่องจิตวิญญาณให้กับเรามีโค้ชโอมาสอนเราทุกอย่างนะคะและเรามีกัลยาณมิตรที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะอย่างครูนูไปทำงานเหนื่อยทำงานหนักเราอ่ะเหนื่อยกันทั้งหมดเลยทั้งโรงงานมีแต่คนเหนื่อยๆไม่มีใครมาให้พลังใจกันได้เลยนะคะฉะนั้นแล้วรู้ไว้เลยวันนี้นะคะถ้าคุณเจอครูนูนะคะและก็เจอทุกคนที่อยู่ในแบรนด์ริชเชสนะคะเพราะว่าวันนี้ครูนูได้เข้ามาเป็นหุ้นส่วนแบรนด์ริชเชสเราเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้นะคะเราต้องการและเราตัดสินใจแล้วนะคะสวัสดีค่ะครูน้องอุ้ยคิดถึงนะคะขอบคุณค่ะที่ช่วยครูพี่นูแชร์นะคะใช่ค่ะสำเร็จทุกที่เนาะครูนูเป็นคนหนึ่งตัดสินใจเข้ามาอยู่ในฝูงอินซีริชเชสโกรนะคะเพราะว่าเราอะ ตอนนี้ถ้าคุณต้องการสำเร็จในกลุ่มไหนคุณต้องกลับเข้าฝูงของคุณเท่านั้นค่ะและเรียนรู้ฝึกฝนตัวเองอยู่ในกลุ่มคนสำเร็จที่คุณต้องการสำเร็จนะคะถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่ต้องการประสบความสำเร็จและต้องการมีแม่รุ้งเป็น mentor มีโค้ชโอเป็นโค้ชนะคะนำทางมีครูนูเป็นพี่เลี้ยงนะคะสามารถติดต่อสอบถามพูดคุยกับครูนูมาได้เลยค่ะถ้าคุณคิดว่าชีวิตที่ผ่านมานั้นคุณเหนื่อยคุณหนักมามากพอแล้วนะคะคุณเลือกงานที่จะสบายได้แล้วค่ะมันสบายกายสบายใจนะคะและยุคนี้มันเป็นอะไรที่แบบโคตรง่ายเรา work from home เนาะเราทำงานที่บ้านด้วยเล่นมือถืออยู่แล้วอะเราก็แค่มาฝึกฝนตัวเองเล่นมือถือด้วยได้ตังค์ด้วยนะคะไม่ใช่ว่าใช้เวลาวันๆทำสนุกสนุกไปเล่นดูซีรีส์ไปดูข่าวไปอะไรแบบนี้นะคะ ใช่ค่ะ ริชเชสโกรยินดีต้อนรับทุกคนเนาะขอเพียงแค่คุณมีหัวใจเดียวกันกับเรานะคะ เลือกกลุ่มที่คุณต้องการสำเร็จ เลือกฝูงที่คุณต้องการสำเร็จ และเข้ากลุ่มเข้าฝูงของคุณนะคะ ฟังนะคะ ว่าเขาทำยังไงถึงสำเร็จวันนี้คุณคิดว่าคุณยังไม่เก่ง คุณยังไม่ดีพอ คุณยังไม่ดีพร้อม ถ้าคุณยังคิดอยู่แบบนั้น และไม่ยอมเรียนรู้ คุณก็จะอยู่แบบนั้นนะคะ คุณนุไม่เอาแล้วชีวิตเก่าที่ไม่เคยพัฒนาตัวเองเลย เพราะเราไม่มีเวลาเถอะเราเหนื่อยเราหนักไงเราจะเอาเวลาที่ไหน เราคิดแบบนี้ว่าเราจะเอาเวลาที่ไหนมาพัฒนาตัวเองนะคะ ฉะนั้นรู้ไว้เลยว่าวันนี้ ริชเชสโกรเป็นให้คุณทุกอย่างแล้วค่ะ แม่รุ้งเป็นให้เห็นทำให้เห็นเป็นให้ดูแล้วโค้ชโอก็ทำให้เห็นเป็นให้ดูแล้วครูนูเองนะคะ ก็ทำให้เห็นเป็นให้ดูแล้วนะคะ เพราะเราเข้าฝูงเราแล้วเราเรียนรู้แล้วเราก็ลงมือทำตามคำของ mentor ของเราบอกตามคำของโค้ชเราบอกนะคะ ฉะนั้นแล้วใช่ค่ะ ริชเชสโกตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนนะคะ อย่างครูนูเองครูนูขอบคุณมากๆเลยที่ครูนูไม่ต้องเร่ร่อนไปทำงานไกลอีกแล้วนะคะครูนูมั่นใจใน ริชเชสโกและรู้เลยรู้อย่างแน่ชัดเลยค่ะว่าครูนูสำเร็จยิ่งใหญ่นะคะ เป็น diamond เป็นเพชรที่โดนเจียระไนเม็ดงามอย่างแน่นอนค่ะ เหมือนน้องเอนิวเหมือนมาดามพรนะคะ เหมือนดรฝ้ายนะคะ แล้วก็เหมือนทุกๆคนนะคะครูน้องอุ้ยนะคะน้องอุ้ยก็เป็นเพชรเม็ดงามอีกเม็ดนึงนะคะ ตอนนี้เรากำลังเรียนรู้พัฒนามันเป็นสิ่งที่โคตรยอดเยี่ยมมาก เราเรียนรู้ด้วยลงมือทำไปด้วย เรามาเป็นแรงบันดาลใจนะคะ เราสามารถที่จะสำเร็จยิ่งใหญ่เติบโตได้อย่างแน่นอนค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ เข้าฟังแผนธุรกิจนะคะ สามารถทักครูนูเข้ามาได้เลยค่ะ และใครสนใจสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาร์กหน้าทองคำนะคะริชอะไรนะเนี่ยสเตลล่านะคะ <laughs> อะไรอีกเอ่ยโฟมล้างหน้านะคะ มีหลายหลายรูปแบบเลยนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะแป้งเพชรนะคะ สินค้าตัวนี้ทุกตัวของ ริชเชสโกร นะคะ เป็นสินค้าคุณภาพใช้และคุ้มค่าอย่างแน่นอนค่ะ คุณไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าคุณใช้แล้วรักเลยค่ะ คุณนูทีแรกนะคะ ไม่ได้คิดว่าจะมาขายคุณนูซื้อโฟมล้างหน้า2 ขวดนะคะ เอามาใช้แรกๆยังรู้สึกยังไม่ถูกใจค่ะ รู้สึกว่าอุ้ยมันยังไงไม่รู้ค่ะ เราไม่เคยใช้ไงแล้วทีนี้พอใช้ไปได้ขวดนึงหมดขวดนึงเอ้าทำไมมันดีขนาดนี้เลยทักไปหาโค้ชโอเลยขอเปิดบิลเลยค่ะ ขอเปิดเป็นหุ้นส่วนแฟรนไชส์ริชเชสเลยค่ะนะคะ เริ่มต้นที่ 9,000 บาทนะคะ คุ้มมากใช่ค่ะน้องเอนิวพอเริ่มต้นที่ 9,000 บาทนะคะ ไปฟังแผนธุรกิจอีกอุ้ยฉันมองเห็นเลยว่าความสำเร็จของฉันมันอยู่ที่ตรงนี้เองตัดสินใจเลยค่ะ ภายในเดือนเดียวนะคะคุณนูเปิดบิลเป็นเขาเรียกว่า silver เนาะ silver 9,000 บาทนะคะ วันที่ 5 มีนานะคะ ปีนี้ 2564เนาะ5 มีนานะคะ และทีนี้คุณนูฟังแล้วคุณนูก็ปักหมุดไว้เลยว่าฉันต้องเป็น dealer ให้ได้นะคะ แล้วทีนี้พอวันที่ 30 คุณนูก็ได้เป็น dealer สมใจปรารถนาค่ะ เพราะคุณนูฟังแผนธุรกิจและคุณฟังแบบแตกฉานเลย มันตรงใจคุณนูเลย เพราะคุณนูเหนื่อยมาทั้งชีวิต คุณนูต้องการทำงานที่แบบสบายกายสบายใจ ใช้ความมุ่งมั่นทางจิตวิญญาณด้วยใช้ความรัก ใช้ความสุขในการทำนะคะ และครูมองเห็นเลยว่าถ้าเราได้เข้ามาอยู่จุดนี้ เรามีแม่รุ้งเป็น mentor มีโค้ชโอเป็นโค้ชของเราอะยังไงเราก็สำเร็จแน่นอน และเราไม่ได้เดินคนเดียว มีกัลยาณมิตรมากมายที่ผลักดันให้เราอะไปสู่ความสำเร็จคุณนูมองเห็นแค่นี้คุณนูก็รีบตัดสินใจเลยค่ะ และมั่นใจอย่างล้านร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่ายังไงก็สำเร็จ และครูนูต้องการสำเร็จเพื่อเป็นต้นแบบให้กับผู้คนและเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนเพราะคุณนูเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นนักลงมือทำค่ะ สวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบคิดถึงนะคะ รักและขอบคุณทุกพลังใจครูนูจะจบแล้วนะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่กำลังทำงานเหนื่อยทำงานหนักอยู่ไม่ว่าคุณจะหนักกายหนักใจนะคะ มาอยู่กับริชเชสโกรค่ะ แล้วคุณจะรู้สึกโล่งโปร่งสบายนะคะ แม่ลุงสอนคุณนะคะ ทุกคนรู้ว่าแม่ลุงเป็น คนที่แบบ เป็นไอดอลของผู้คนเยอะมากมายนะคะ เป็นเหมือนกับว่าต้นตำรับของกฎแรงดึงดูดเลยก็ว่าได้เนาะฉะนั้นแล้วคุณมาอยู่กับคนสำเร็จทำไมยังไงคุณก็สำเร็จแน่นอน คุณไม่ต้องเอะอะไม่ต้องสงสัยเลยว่าคุณจะสำเร็จได้ยังไงนะคะ แค่เข้ามาอยู่แล้วก็เอาสมองเราทิ้งไปเห็นแต่ภาพความสำเร็จของเราเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะน้องวาแววคิดถึงนะคะ ขอบคุณค่ะครูพี่เจี๊ยบ วันนี้ครูนูหน้าท้องสวยเนาะขอบคุณน้องวาแววนะคะโอเค เดี๋ยวครูนูก็จะ ไปแล้วเนาะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะพี่มอลลี่คุณนูจะจบแล้ว หรือว่าพี่มอลลี่เข้ามานานแล้วไม่รู้ช่วงนี้พี่มาร์คเขาจะลวนเลนิดนึงเนาะไม่รู้อะไรเกิดขึ้น <laughs> คุณนูก็โดนพี่มาร์คให้พักนะคะ เข้าไปเรียนก็ไม่สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ฉะนั้นแล้วขอบคุณทุกพลังใจค่ะ ใครที่ตัดสินใจยิ่งใหญ่ไปพร้อมๆผ่านกันกับครูนูกับโค้ชโอ กับแม่รุ้งกับมาดามพรกับน้องเอนิวกับดรฝ้ายนะคะ ที่อยู่ในแบริเชตแล้วก็พี่แมวนะคะก็ใครหลาย ๆ คนเนาะที่อยู่ในแบริเชตนะคะใครที่ยังไม่ได้เข้าไปอยู่สนใจอยากฟังแผนนะคะ สามารถทักครูนูเข้ามาได้เลยค่ะ อย่างโค้ชพี่เจี๊ยบอย่างครูน้องอุ้ยอย่างน้องบาเวลนะคะ ก็ทักเข้ามาฟังแผนได้นะคะ ฟังฟรีๆแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ แล้วก็อาจจะเป็นโอกาสที่เรามองหาแค่ครูนูพอได้ใช้โฟม แล้วทีนี้ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นหุ้นส่วนนะคอฟังแม่ลุงพูดยังไม่ได้แจ่มแจ้งพูดแค่แบบ ในกลุ่มที่เข้าไปฟังฟรีอ่ะคุณนูรู้แจ้งทะลุปุโป่งคุณนูตัดสินใจเลยค่ะว่ายังไงฉันก็ต้องเข้าไปอยู่ในลิสต์เช็ดให้ได้นะคะ และจนถึงวันนี้เราก็ยังมั่นใจอย่าง100%ค่ะ <laughs> ไม่เอาแล้วเนาะชีวิตเก่าของเรามันเหนื่อยมามากแล้วครูนูเหนื่อยมามากแล้ว แบบชนิดที่ว่าไม่ได้อยู่บ้านเลย12 ปีเต็มนะคะ หัวใจเราอยู่ที่บ้านตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ แล้วก็มาอยู่แล้วก็รู้เลยว่าโอ้เราสามารถเลือกได้นี่ว่าชีวิตของเราเราเลือกเองได้เลือกในทางสบายนะคะ ในทางที่เราสามารถเรียนรู้และลงมือทำไปพร้อม ๆ กัน มีครูมีโค้ชนำทางมี mentor นะคะ ฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ ใครสนใจทักครูเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วมาเจอกับครูนูไลฟ์หน้านะคะ ขอบคุณทุกพลังใจมากเลยค่ะ รักและขอบคุณทุกคนนะคะ ตัดสินใจสำเร็จมาอยู่ด้วยกันมาอยู่ฝูงริชเชสโกรนะคะ ฝูงนี้เป็น เหมือนกับว่าฝูงแห่งความมั่งคั่งเป็นต้นไม้ใหญ่ เราจะเป็นต้นไม้ใหญ่ให้กับครอบครัวของเราค่ะ เพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ครูนู ปรารถนามาทั้งชีวิตค่ะ และครูนูเชื่อว่าทุกคนก็ปรารถนาสิ่งนี้ ถ้าเรามีความปรารถนาที่ตรงกัน มันไม่ยากเลยค่ะ เราเข้ามาอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็จับมือกันเดินไปพร้อม ๆ กันสำเร็จยิ่งใหญ่แน่นอนค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย